สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ P.Pattaya นะครับ อยู่กับครอบครัวปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า นะครับ เช้านี้เราก็จะมาผัดฟักทองกินกันนะครับ นี่ฟักทองนะครับ ได้มาจากสวนไตสุประคนชัยนู่นนะครับ เหนียวมากนะครับนี่นะครับ แม่เขาหั่นไปที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะต้มฟักทองให้สุกนะครับ อันนี้แม่เขาต้มน้ำในกระทะแล้วก็ใส่เกลือนะครับ เดี๋ยวน้ำเดือดแล้วก็ใส่ฟักทองนะครับ ให้มันสุกมันจะได้อ่อนๆนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ นาน
ผัด คนผัดแข็งก็ลวก
บางคนเขาก็จะเอาไปผัดมันก็เลยจะแข็งนะ
ไม่รู้อะไร
แล้วแต่สูตรใครนะครับ อันนี้เราเป็นสูตรของ
เออสูตรใครสูตรมัน
สูตรใครสูตรมันนะ อันนี้เอาฟักทองมา ลวก ก่อนไว้อย่างนั้นนะครับ นี่เรียบร้อย
อ่าฮะ
ฝามาปิดนะ แล้วก็ปิดฝาไว้ นอกจากผัดฟักทองแล้วนะครับ ก็ยังจะมีขาหมูสามกอบุรีรัมย์นะครับ อันนี้ได้มาตั้งแต่ไปงานวิ่งบุรีรัมย์มาราธอน สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยแหละครับ แล้วก็ มาแบ่งฟิตใส่ตู้เย็นเอาไว้ วันนี้ก็เอามา เป็นวันครอบครัวนะครับ ลูกชายมานะ ลูกชายคนเล็กมา ส่วนลูกชายคนโตต้องไปปฏิบัติ ภารกิจกลางทะเลเนาะ ออกเรือ ก็เลยไม่ได้มานะครับ นี่นะครับ ขาหมูสามกอบุรีรัมย์นะครับ ส่งถึงบ้านเลยนะครับ Delivery ถึงบ้านท่านเลยนะ ไปดูคลิปย้อนหลังผมได้ครับผม นี่ฮะ เสียงเดือดแล้วครับ วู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  นี่นะครับ แบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวให้มันสุกครับ แล้วก็ ซอยกระเทียม ไว้จะผัดฟักทอง ใส่ไข่นะ ตอนนี้เปิดดูฟักทองนะครับ โอเคไหม อ่า โอเค แล้วก็เปิดฝา เปิดฝาแล้วก็ปิดแก๊สก่อนนะครับ อืม เอาไปแช่น้ำเย็นเลยนั่นน่ะ น็อกเรียกน็อก
ใช่
<laughs> ขณะนี้ก็
ใช่นั่นแหละ
เดี๋ยวจะผัดฟักทองใส่ไข่ธรรมดานี่แหละครับ ง่ายๆนะครับ
น้ำตาลมีไหม น้ำตาลใส่น้ำตาล
ตอนนี้เราก็จะมาเริ่มผัดกันเลยนะครับ ใส่กระเทียม น้ำมันร้อนแล้ว ผัดกระเทียมให้สุก น้ำมันนี้เลยเราเอาน้ำมันเก่านะเอาน้ำมันจากทอดปลามา <laughs> สองฟองเลยนั่นแหละ งีงีโฟง วันครอบครัววันนี้นะครับแม่ทำกับข้าวให้ลูกๆกิน เหยาะซีอิ๊วขาวสักหน่อยโอเค น้ำสักหน่อยน้ำตาลนะตักน้ำตาล อย่าให้มันแห้งติดกระทะใส่น้ำ ไม่ต้องไปกินเหลาที่ไหนแล้วครับเนี่ยแค่ฝีมือแม่ก็อร่อยสุดแล้วนะครับแล้วน้ำตาลสักนิดสักช้อนหนึ่ง นั่นแหละ อืมโอเค กินฟักทองก็หวานแล้วนะครับ รีไฟสักหน่อยเนาะไฟมันแรงไป อืม ชิมพลั่วทำไมครับพลั่ว แค่นั้นเลยครับไม่ต้องใส่หมูใส่อะไรเลยนะครับเติมน้ำหน่อย
ให้มันแห้ง
ไม่ให้มันแห้งแล้วก็ฟักทองใส่เข้าไปเดี๋ยวนะครับ แค่นี้แหละครับผัด ผัดฟักทองใส่ไข่นะครับ แค่นี้ก็น่ากินแล้วนะครับอืม มีประโยชน์มีคุณค่าด้วยนะครับฟักทองนะครับแล้วฟักทองปลูกเองซะด้วยนะครับ
ไม่ได้มาอีกเหรอ
นี่ก็เหลืออีกครึ่งหนึ่งไง
ก็เลยจำผัด จำผัดคุณโกนเจ้าสี่เลย
อืมเลยผัดให้ลูกๆกินนะครับแม่บอกเนาะพลวสันพลวที่สันเนาะฟับมับเนาะ
เจ้า
<laughs> มับเนาะ
ให้แต่รู้รสชาติ
<laughs> ฮะมีรสชาติไหม อืม
อืมให้แต่รู้แม่เคยแม่
นี่ครับแค่นี้เรียบร้อยแล้วครับตักใส่จานแล้วนะครับเดี๋ยวปิดแก๊สเลย
เห็นไอ้ ที่ ที่
ฟับเนี่ย
แม่ แม่เห็นไอ้ ไอ้เมาไอ้พาดมันใส่มันต้ม
อืม
ต้มก่อน
เฟือกเอาต้มก่อนอ๋อมันจะได้อ่อนไง
แม่ยายคุณนายสัต
อืม
สัตว์ใจที่
อื
บ้านเก่าเขาทำแกทำเจ้า
มเรียบร้อยเนี่ยนะครับ
เขาต้มก่อนแต่ก่อนต้มฟัก
อ้าวถือให้ถือให้อ่ะ
มันต้มฟักทองมันๆถึงจะอร่อย
อืมอืมนั่นแหละ อ
ต้มก่อนนะผัดผัดแป๊บเดียวเองไม่ต้องผัดเยอะนาน
ื ม โอเค อ่ะ เรียบร้อยนะครับ นี่นะครับผัดฟักทองฝีมือแม่ นี่
ชิมหน่อยได้
น่ารับประทานมากนะครับข้าวร้อนๆมา อืมถึงหมดสระเลยเนาะหิวเลย
นาย ที่เออที่ไง